สวัสดีครับ ก็อยู่เกม LINE RANGERS Konggang channel นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็จะไปเล่นด่านอารีนาให้ดูนะครับ แต่ว่าโหมดอารีนานี่ผมก็ไม่ค่อยได้เล่นนะครับ เพราะว่าเป้าหมายของโหมดอารีนาก็คือหาเพชรนะครับ แล้วก็เก็บอุปกรณ์นะครับ แต่ว่าพอดีคือเรามี F เยอะนะครับ ก็เลยไม่ค่อยได้เล่นโหมดอารีนาเท่าไหร่นะครับ ก็มาเปิด F จาก 200 นี่แหละครับนี่ครับ คือถ้าเรามีเพื่อนเยอะนะครับ เพื่อนเล่นเกม LINE RANGERS นะ ก็คือส่งคะแนนมิตรภาพกันเยอะๆนะครับ เราก็สามารถ เอามาเปิดหาเกียร์ได้แบบง่ายดายเลยนะครับ ก็คือไม่จำเป็นต้องเปิดเกียร์โดยใช้ ruby นะครับ ถ้าเกิดว่าเราจะหาแค่เกียร์ฟรีนะครับ ก็เนี่ยครับ เดี๋ยวผมเปิดให้ดูก่อนเข้าอารีนาแล้วกันนะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ที่ผมเล่นประจำนะครับ ก็คือการ กดส่งคะแนนมิตรภาพแล้วก็เอามาเปิดอุปกรณ์นะครับ คราวนี้ มาดูที่โหมดอารีนานะครับ มันก็จะมีตั้งแต่ด่าน1ถึงด่าน10นะครับ ก็เดี๋ยวเล่นอารีนา10ด่านให้ดูแล้วกันนะครับ ตัวที่ผมจัดไปก็จะ โอ้โห มันก็ ตัวค่อนข้างหนักนะครับ ผมก็จะเอาตัวนี้ไปด้วยนะครับ แล้วก็
แม่เนี่ยเป็นนักกีฬาปิงปอง
ตัว บราวไวท์ไทเกอร์นะครับ โชคดีหน่อยครับ มี2ตัวนะครับ <laughs> อาจจะ5ตัวก็พอครับ น่าจะเอาอยู่หรือเปล่านะครับ เดี๋ยวลองสู้ดูนะครับ แต่1ถึง6มันก็ไม่ค่อยยากนะครับ มันจะเริ่มไปยากที่ประมาณ7ถึง9นะครับ คือถ้าเกิดว่าเป็นผู้เล่นใหม่นะครับ แนะนำให้เล่นให้ครบนะครับ เพราะว่าแต่ก่อนเนี่ย ที่ผมยังไม่เลเวล ultra เนี่ยผมก็เล่นอารีนาจนครบนะครับ เพราะว่ามันจะได้ทั้งเกียร์นะครับ ได้ทั้งขนนกนะครับ แล้วก็ได้เงินนะครับ เพราะว่าด่านสุดท้ายรู้สึกว่าจะได้เงินมา100,000 เหรียญนะ โอ้นี่ไม่ได้เล่นอารีนามาจนครบ10ด่านมาหลายเดือนแล้วนะครับเนี่ย ตอนนี้สำหรับเดือนนี้ ไม่ค่อยได้ เดี๋ยวลองเอาตัวใหม่ของเดือนนี้ไปใช้ด้วยดีกว่านะ จะได้พูดถึงมันบ้างนะครับสำหรับตัวโคนี่เทพีทองคำนะครับ ก็หลายคนถามเข้ามานะครับว่า เราควรปั้น Ranger ตัวไหนขึ้นมาก่อนนะครับสำหรับผู้เล่นใหม่นะครับ แนะนำเลยนะครับ คือบราวไวท์ไทเกอร์นั่นเองนะครับ ปั้นตัวนี้ขึ้นมาก่อนให้ได้ก่อนเพื่อนเลยนะครับ ส่วนตัวอื่นนี้ค่อยๆ ปั้นทยอยกันมานะครับพอปั้นบราวไวท์ไทเกอร์เสร็จนะครับ ก็ปั้นตัวชนนะครับ ก็เลือกเอานะครับจะเอาตัวไหนนะครับ มันก็มีหลายตัวที่เลือดเยอะนะครับ ทั้งมง ทั้งแซลลี่เดบิลูดอนนะครับ ทั้งบราวโพไซดอน หรือว่าบราวราชานั่นเองนะครับ แต่ว่า ถ้าเกิดว่าใครมีบราวโพไซดอนก็เป็นตัวที่น่าสนนะครับ เพราะว่ามันกินแร่ไม่เยอะนะครับ แล้วก็ออกเร็วนะครับ เราสามารถปล่อยได้รัวๆได้นะครับ ถึงแม้เราจะเลเวลแค่ ultra ธรรมดานะครับ แค่เลเวล140นะครับ ก็ เป็นประโยชน์กับทีมอย่างยิ่งเลยนะครับสำหรับตัวบราวโพไซดอนนั่นเองนะครับ ก็ เลือกเป็นตัวที่2แล้วกันนะ ถ้าตัวที่1ผมเลือกบราวไวท์ไทเกอร์นะครับ ตัวที่2ผมเลือกบราวโพไซดอนนะครับ ส่วนตัวที่3เนี่ยต้องเป็นสาย buff นะครับ ก็คือเรามีตัวยิง มีตัวชนนะครับ ต้องมีตัว buff นะครับ ถ้าเกิดให้เลือกดีสุดตัว buff มันก็มีหลายตัวนะครับ มีทั้งมาลินะครับ หรือว่าตัวใหม่นะครับ ตัวโคนี่เทพีทองคำนะครับ ก็ค่อนข้างที่จะดีด้วยกันทั้ง 2 ตัวนะครับ เห็นไหมครับ ตัวโคนี่เทพีทองคำนะครับ skill ถึงกองหน้าเลยนะครับ พามาเล่นอารีนานะครับสำหรับ skill Angel Perfume ของมันนะครับ ที่จะเพิ่มเลือด 300%นะครับ แล้วก็เพิ่มความเร็วในการโจมตีอีก 150%นะครับ คราวนี้เราก็ทะลุมาที่ ด่านที่เท่าไหร่แล้วเนี่ย ก็สังเกตดูนะครับ มันจะได้อุปกรณ์มาประมาณ 2 ชิ้นนะครับด่านที่ 4 แล้วนะครับ เราก็ยังใช้ทีม Ranger กี่ตนเนี่ย 5 ตนเท่าเดิมนะ ยังไม่ได้ใส่เต็มทีมนะครับ 2 4 6 อ่ะ 6 ทีม 6 คนไอ้6ตัวนะครับ Ranger 6 ตนนะครับ นี่ครับสังเกตดูนะครับปลาโพไซดอนมันจะวิ่งไวมากเลยครับเนี่ยไปประชิดที่ป้อมด้านหน้าเลยนะครับ และตัวยิงอย่างบราวไวท์ไทเกอร์นะครับดูครับ ดูยิงตลอดเลยนะครับ ถ้าเกิดว่าใครมีกบเยอะนะครับ หรือว่าจับได้ไอ้บราวไอ้ตัวแทนพิเศษเยอะๆนะครับ ก็ปั้นให้เป็นบราวไวท์ไทเกอร์2ตัวก็ได้นะครับ เวลาเราเอาไปเล่น PVP นะครับ หรือว่าเอาไป raid guild หรือว่าเอาไปเล่นด่านธรรมดานะครับ เราก็สามารถจัดมันไว้ทีมละตัวก็ได้นะครับบราวไวท์ไทเกอร์เนี่ยก็ค่อนข้างที่จะ มีประโยชน์นะครับ ช่วยได้เยอะครับ ก็ประมาณว่าช่วยทีมได้เยอะ เอ้า เปิดเกียร์ก็ได้แต่2ดาวนะครับ อ่ะ ก็ไปกันต่อนะครับ ถ้าเกิดว่าสมมุติว่าเราเป็นผู้เล่นใหม่ เราจะเล่นอารีนายังไงให้ครบ เขาเรียกว่าอะไรล่ะ ให้ครบ10ด่านนี้ก็ค่อนข้างยากนะครับ เราต้องอาศัยเพื่อนนะครับ ต้องไปหา add เพื่อน เขาเรียกว่าอะไรเพื่อน ผู้เล่นระดับอุลตร้านะครับ มาช่วยนะครับ ในเพจบน Facebook หรือว่า Official Line ผมนะครับ ที่แนะนำแนวทางการติดต่อไว้นะครับ ผมก็จะไปโพสต์ไว้นะครับ ก็มีหลายอย่างนะครับ ข่าวคราวเกี่ยวกับเกมนะ หรือแม้กระทั่งเพื่อนเทพนะครับ ก็มีอยู่ที่หน้าเพจนะครับ ก็ไปเลื่อนลงไปดูนะครับ โพสต์แรกๆของเพจ หรือว่าโพสต์แรกๆของ Official Line นะครับ ก็จะมีแชร์เพื่อนเทพไว้เต็มเลยนะครับ ก็คือหลายคนถามเข้ามาในกล่อง ข้อความนะครับ อาจจะตอบไม่ทันนะครับ ก็ขอบอกผ่านวิดีโอนี้แล้วกันนะครับ ว่าเพื่อนเทพที่พี่จะแชร์อยู่ที่ไหนนะครับ ก็อยู่ที่หน้าเพจบน Facebook ผมนะครับ หรือว่าอยู่ที่หน้าเพจ Official Line ของ Konggang channel นะครับ ที่สร้างไว้นะครับ ก็เข้าไป หาโหลดเอาได้นะครับ ก็ไม่ได้โหลดดีก็ไปเพิ่ม add เอาเฉยๆนี่แหละครับ ก็มีแจกฟรีนะครับ ก็ไม่ได้ คิดเงินคิดอะไรกันนะครับ ก็ไป อันนี้ได้นะครับ โอ้ เจอคู่ต่อสู้ที่สมน้ำสมเนื้อนะครับ แต่ว่าก็คงจะทาน พละกำลังของบราวไวท์ไทเกอร์ไว้ไม่ไหวนะครับ รวมทั้งเจอ buff ของไอ้เจ้าโคนี่เทพีทองคำเข้าไปด้วยนะครับ ก็เรียบร้อยเหมือนเดิมนะครับ ชอบจริงๆเลย buff Angel Perfume เนี่ย มันยาวถึงกองหน้าเลย นะครับ คือถ้าเอามาเล่น อารีนาเนี่ย ก็คือ โอ้ยได้ 3 ดาว 2 ชิ้น โอ้โห ขอ capture หน้าจอไว้หน่อยได้ไหม อ่ะ เอาไปต่อนะครับ ใช้ได้เลยทีเดียวนะครับ ขออนุญาตไปต่อนะครับ ก็เดี๋ยว เป็นอะไรเนี่ย ตัวอัดกดไม่ได้ โอเคนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตกลับมาหน้าจอหลักหน่อยนะครับ เหมือนเป็นแปลกๆมาแล้วนะครับ คราวนี้เราก็ไปดูที่ด่านที่ 7 ต่อนะครับ เริ่มเจอคู่ต่อสู้ที่หนักขึ้นเรื่อยๆนะครับ พอเริ่ม 6 มานะครับ ก็ค่อนข้างที่จะสูสีกันเลยทีเดียวนะครับ อันนี้ผมใช้โทรศัพท์ Samsung รุ่น A9 Pro นะครับ ที่มีออกมาใหม่นะครับ แล้วก็ใช้แอปอัดหน้าจอเป็นแอป Mobizen นะครับ ของ for Samsung เลยนะครับ ก็เข้าไปโหลดได้ที่ Play Store นะครับ ก็หลังจากที่ทดลองใช้งานดูก็ค่อนข้างที่จะใช้งานง่ายกว่า ของระบบปฏิบัติการ iOS ที่ผมเคยทำคลิปก่อนหน้านี้นะครับ ที่มันจะหาแอปอัดหน้าจอได้ยากมากเลยนะครับ ก็ ยังชนะได้อยู่นะครับ ถึงแม้คู่ต่อสู้เราจะ น่าจะแข็งแกร่งอยู่ในระดับหนึ่งนะครับ เพราะว่าก็เป็นเลเวลอุลตร้า22 เหมือนกันนะครับ คราวนี้ผมก็จะ เพลงที่ผมฝังสับเข้าไป ในเกมก็เป็นเพลงที่ YouTube เขามีให้โหลดฟรีนะครับ ก็เป็นเพลงที่ no ลิขสิทธิ์นะครับ ก็ไปเลือกมาใช้ได้นะครับ เพราะว่าในการทำ channel นะครับ ถ้าเกิดว่าเราไปเอาเพลงของค่ายต่างๆมานะครับ คือตอนนี้เราอาจจะยังไม่โดนแบนนะครับ สักวันเราก็มีสิทธิ์โดนแบนนะครับ เมื่อ channel เราเริ่มมีผู้ติดตามเยอะนะครับ YouTube ก็จะตามดูเรานะครับ หรือว่าทั้งค่ายเพลงทั้งแกรมมี่ RS หรือว่าแม้แต่ข้างค่ายเพลงต่างประเทศนะครับ มันก็จะมาแจ้งเรานะครับ ว่าเรา ละเมิดลิขสิทธิ์นะครับ คือจำเป็นต้องใช้เพลงที่ไม่มีลิขสิทธิ์นะครับ มันหาได้จากไหนก็ง่ายๆเลยนะครับ ของ YouTube เขาก็มีเพลงที่ไม่มีลิขสิทธิ์ให้เราโหลดไปทำ channel ได้นะครับ ก็ค่อนข้างที่จะสะดวกต่อนักแคสเกม หรือว่าผู้ที่ทำ เกี่ยวกับ channel นะครับ ก็ยังชนะได้อยู่นะครับ โอ้กินเวลาไป 8 นาทีเลยเนี่ย ก็ค่อนข้างนานเหมือนกันนะครับ ในการเล่นอารีนา ให้จบทั้ง 10 ด่านนะครับ ก็ถือว่า ยากทีเดียวนะครับ แต่มันก็เป็นโหมดที่น่าเบื่อนะครับ ไม่ค่อยมันเท่าไหร่ โอ้โห บราวไวท์ไทเกอร์ 2 ตัว ครั้งที่ 9 นี้ทีมน่าจะสูสีกันครับ จังหวะที่ผมอัดวิดีโอไปอยู่ ผมก็แค่เปิดเพลงที่มันเป็นเพลง no ลิขสิทธิ์ใน YouTube นะครับ ก็เปิดจากคอมพิวเตอร์ก็ได้นะครับ หรือว่าเปิดจากโทรศัพท์อีกเครื่องหนึ่งก็ได้นะครับ มันก็จะง่าย ต่อการตัดต่อนะครับ คือว่าเราไม่ต้องไปตัดต่อเพิ่มนะครับ ก็คือ อัดเสร็จก็โพสต์ได้เลยนะครับ ก็จะย่นระยะเวลาในการ cast เกมนะครับลง YouTube นะครับ ก็แนะนำสำหรับน้องๆท่านใดนะครับ ที่รักการ cast เกมนะครับ ก็ เอาเทคนิคของผมไปใช้ได้นะครับก็ไม่ได้เป็นเทคนิคอะไรนะครับ ก็ มีคนถามเข้ามาเยอะนะครับว่า cast เกมต้องทำไงบ้างนะครับ 1 คือมีใจรักนะครับ 2 มีเวลานะครับ 3 ต้องศึกษาวิธีการทำนะครับ ที่จะทำให้เราประหยัดเวลานะครับ ผมก็ลอง ทำวิธีต่างๆละนะครับ cast แล้วไปตัดต่อนี่ค่อนข้างที่จะเสียเวลานะครับ แต่แบบนี้คือง่ายนะครับ ก็คือเปิดเพลงไปด้วยเลยนะครับ แต่ว่าคุณต้องเปิดเพลงที่ no ลิขสิทธิ์นะ อ่ะด่าน9ก็เคลียร์ได้แล้วนะครับโอ้ย Tiger 2ตัวเมื่อกี้นี่แพ้เรานะ อารีนาตอนนี้มันก็ไม่ได้มีเทคนิคอะไรมากนะ ขอให้ทีมเราเทพก็ผ่านได้นะครับ หรืออีกอย่างหนึ่งนะครับ มีเพื่อนเทพนะครับ นี่ด่านที่ 10 แล้วนะครับ ผมก็ใช้แค่ Ranger 6ตนเท่านั้นนะครับ ในการสู้ทั้ง 10 ด่านนะครับ แต่ขอโอ้โห เจออุลต้าเลเวล30 ด้วยนะครับ ก็ค่อนข้างที่จะแข็งทีเดียวนะครับ แต่ว่า เราไปประชิดป้อมได้ก่อนนะครับอุ้ย เนี่ยครับ เจอ White Tiger แล้วกวาดนะครับโอ้โห จังหวะเมื่อกี้บาวโพไซดอนมัน skill มันยิงมาถึงกองหลังเรานะ เนี่ย ปึ๊บนะครับ นะครับโอ้โห คือต้องยอมรับนะครับว่าบราวไวท์ไทเกอร์นะครับร่างนี้ของบราวนะครับ เทพจริง ๆ นะครับ คิดว่าณปัจจุบันนี้ก็อาจจะหาตัวที่จะมาสู้กับมันก็คงจะยากหน่อยนะครับ ดูครับจังหวะที่ คู่ต่อสู้ประชิดติดอยู่ที่ป้อมตัวเองนะครับ แล้วมันกวาดนะครับ นี่ตายเกือบหมดนะครับ คือถ้าใครหลบไม่ได้ก็ตายเลยนะครับ เนี่ยครับ เนี่ยครับ ออกมาก็ตายครับ ยิงยิงอย่างเดียวนะครับ เรียบร้อยนะครับ ก็สามารถเอาชนะผู้เล่นอุลต้าระดับเลเวล 30 ได้นะครับ ในอารีนานะครับ ก็รับรางวัลนะครับ อย่างที่บอกไว้นะครับ ด่านสุดท้ายเหมือนมันจะแจกเงิน100,000นะครับ ผมลองเปิดดูนะครับ นะครับ ได้เหรียญมา100,000นะครับ ก็น่าสนใจนะครับ เห็นไหมครับ ก็เล่นครบทั้ง 10 ด่านเลยนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ฝากไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับใครที่เป็นผู้เล่นใหม่นะครับ ก็ควรจะเล่นอารีนาให้ครบทุกด่านนะครับ หรือถ้าใครไม่อยากเล่น คุณต้องมีเพื่อนที่เล่น LINE Rangers มากพอนะครับ ในการที่คุณจะแลกเปลี่ยนคะแนนมิตรภาพ เพื่อที่จะเอาไปสุ่มเอาเกียร์มาได้นะครับ ก็ฝากไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ขอบคุณครับ